รวมทั้งหมดประมาณห้าร้อยแปดสิบต้น พื้นที่เกิดประมาณเกือบเกือบสามไร่อะคือปลูกสองแปลงนะครับปลูกสองแปลงปลูกสองรุ่นนี่แหละผมจะเก็บยามมื้อเช้าช่วงประมาณตีสี่เพราะว่าอยากให้ไปฮอดลูกค้าเนี่ยครับอยากให้มันสดนะครับคือเก็บมาแล้วก็เอาไปแต่งช่วงเช้าช่วงเจ็ดแปดโมงเช้าก็เอาไปส่งแม่ค้าผู้ลูกค้าผู้ซื้อกินก็จะได้กินของสดประมาณนี้ผมจะบ่เก็บหน่อไม้ข้ามคืนบางต้นก็เป็นกิโลบางต้นก็บ่ทันออกมันจะออกบ่เสมอกันนะครับคือมันจะสลับสลับต้นกันออกไป คันต้นใดมันเป็นออกอีหลีอ่ะเป็นกิโลครับหกหน่อเจ็ดหน่อเลยถัวเฉลี่ยตอนนี้หมูคัดไส้หมูไส้ใหญ่มันนี่จะประมาณ สามสี่หน่อได้กิโลหนึ่งแต่ต้องเอาหมอมันแก่ออกเฮ็ดถุงละสิบกิโลไปส่งก็แม่ค้าก็เพิ่นเพิ่นไปต่อได้บางทีก็มีแม่ค้าผู้เพิ่นเฮ็ดกับข้าวขายนะครับเพิ่นเฮ็ดกับข้าวไปขายตามตลาดนัดเพิ่นก็มารับจันทร์กับศุกร์มีอยู่สองเจ้านี่มาคนจะมารับอยู่หน้าสวนส่วนที่เหลือเขาก็ไปส่งตลาด ในบลบือเขานี่แหละณตอนนี้อยู่มือหนึ่งประมาณยี่สิบกิโลเป็นเบื้องต้นนะครับ ตอนนี้หน้าสวนขายอยู่สี่สิบบาทครับถ้าฮ้อนแต่เพิ่งสงกรานต์นี่มันจะขึ้นไปสูงจึงราคามันอาจจะขยับขึ้นไปอีกแต่ว่าคันช่วงหน้าฝนมามันก็อาจจะ drop ลงมาคือตอนนี้ก็ผลผลิตยังบ่ทันแม่ค้า
พ่อพอจะบอกได้บ่ครับว่ามื้อหนึ่งนี่สร้างรายได้ประมาณจักบาทครับ
ไผ่ตอนนี้ก็ มันก็ประมาณยี่สิบกิโลก็ได้อยู่ประมาณขั้นต่ำก็เจ็ดร้อย